สวัสดีครับ ในวันนี้สั่งซื้อชุดทำสบู่ นะครับ สบู่เหลวนะเป็นชุดทำเองนะครับ ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองมีคำ อธิบายวิธีการทำมาให้เสร็จเลย ส่วนผสมมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็มีหัวเชื้อทำสบู่นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมหลายอย่างสำเร็จมาแล้ว กลิ่นเบบี้มาย นะครับ แล้วก็เกลือผงข้นนะครับ ก็มีสามอย่างนี้นะฮะ ทำแล้วไม่ยุ่งยากนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็ละลายเกลือ นะฮะ ทั้งหมดเลยใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยหัวเชื้อทำสบู่ นะครับ เนี่ยจะหนืดมากเลยนะครับ ก็ค่อยๆเทลงไปนะครับ นะถ้า ไม่หมดก็ให้เอาน้ำที่แบ่งเขาไว้นะครับ เอามาใส่ แกลลอนแล้วก็เขย่าก็เขย่านะทำไปทำมาต้องเปลี่ยนหม้อใหญ่ขึ้น นะฮะ วางพักไว้จนเย็นนะครับ แล้วก็ใส่กลิ่นเบบี้มาย ลงไปพร้อมกับ ใช้ไม้พายคนไปด้วยนะครับ นะกลิ่นหอมขึ้นมาเลย นะครับ จากนั้นก็ ภาชนะหรือขวดที่เราเตรียมเขาไว้เป็นขวดที่ซื้อจากตามร้านตามห้าง นะฮะเก็บไว้นะครับ ใช้หมดแล้วเก็บไว้นะฮะส่วนที่เยอะๆก็หาขวด น้ำอัดลมล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่สบู่เอาไว้สำหรับเติมนะฮะ เวลาใช้ในห้องน้ำหมดเนี่ยนะจะเอาไปเติมขวด จะเป็นขวดที่บีบเทใส่มือหรือจะเป็นขวดปั๊ม ปั๊มหัวนี่ก็ได้นะครับ แค่นี้แหละประหยัดตั้งเยอะเลยใช้ได้ทั้งปีเลยครับสวัสดีครับ